สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ ปักร้อยบนนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะปักร้อยบนนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะจะเป็นปักนะคะแบบสามตัวนะคะแอดเอามาเทียบชนให้สองสูตรนะคะสำหรับคนที่อยากจะได้นะคะ ปักที่น้อยตัวมากที่สุดนะคะเน้นวัดดวงไปเลยนะคะก็สูตรนี้นะคะอาจจะตอบโจทย์นะคะ สถิตินะคะสามตัวระยะยาวนะคะยี่สิบสามงวดขึ้นนะคะ เริ่มนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ หกศูนย์สามนะคะชนที่หกเจ็ดนะคะออกหกศูนย์สามเข้ามาที่หก ชนที่หกเจ็ดนะคะ ออกหกสองหกเข้ามาที่หก ชนที่สามสี่ออกสี่แปดหนึ่งเข้ามาที่สี่ชนที่ห้าออกห้าเก้าแปดเข้ามาที่ห้าชนที่หนึ่งสองออกหนึ่งหนึ่งหกเข้ามาที่หนึ่ง ชนที่หกเจ็ดออกหกเก้าศูนย์เข้ามาที่หก ชนที่ห้าหกออกห้าเก้าสามเข้ามาที่ห้าชนที่ห้าออกห้าศูนย์สี่เข้ามาที่ห้าชนที่ห้าออกห้าศูนย์สามเข้ามาที่ห้าชนที่สามออกสามสามหกเข้ามาที่สามชนที่ศูนย์หนึ่งออกศูนย์สี่หนึ่งเข้ามาที่ศูนย์ชนที่แปดออกแปดหกเจ็ดเข้ามาที่แปดชนที่หกออกหกศูนย์หกเข้ามาที่หก ชนที่ห้าหกออกหกหกสองเข้ามาที่หกนะ ชนที่หกออกหกหกห้าเข้ามาที่หกชนที่เก้าออกเก้าหกสองเข้ามาที่เก้า ชนที่ศูนย์ออกศูนย์สี่สี่เข้ามาที่ศูนย์ชนที่หนึ่งสองออกสองสองหนึ่ง เข้ามาที่สองชนแปดเก้านะคะออกแปดหกแปดสี่สามเข้ามาที่แปดชนที่แปดออกแปดหกสามเข้ามาที่แปด ชนที่สองออกสองศูนย์เก้าเข้ามาที่สองชนที่เจ็ดออกเจ็ดเจ็ดเก้า เข้ามาที่เจ็ดแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะสูตรที่หนึ่งได้หกเจ็ดศูนย์สูตรที่สองได้หกเจ็ดแปดนะคะชนสองตัวนะคะหกกับเจ็ดนะคะออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะเข้ามานะคะที่เจ็ดนะคะเรามาดูสูตรนะคะของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราจะใช้หลักแสนร้อยบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะห้าบวกเจ็ดเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหกเท่ากับหก หกบวกสอง เท่ากับแปดนะคะ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง เราจะได้นะคะหลักร้อยบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะแปดเก้าสอง สูตรที่สองหลักพันสิบล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองห้าครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งห้าครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง แปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกห้าเท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะคะเราจะได้นะคะร้อยบนในสูตรที่สองนะคะหกเจ็ดแปด เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะ นี่นะคะสูตรที่หนึ่งแปดเก้าสองสูตรที่สองนะคะหกเจ็ดแปดนะคะเราจะได้ร้อยบนนะคะชนในงวดนี้นะคะก็คือ แปดนะคะสำหรับหลักร้อยบนนะคะชนแปดตัวเดียวในงวดนี้นะคะในงวดประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยนะคะหกสิบแปดนะคะเพื่อนๆชอบไหมนะคะสำหรับแปดนะคะในหลักร้อยบนนะคะ ถ้าชอบนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะคะแค่แค่มองผ่านนะคะหรือไม่นะคะก็เลือกนะคะตัวใดตัวหนึ่งในนี้ก็ได้นะคะชอบเก้านะคะก็เลือกเก้าชอบสองก็เลือกสองนะคะชอบหกก็เลือกหกนะคะชอบเจ็ดก็เลือกเจ็ดนะคะในชุดนี้เนี่ยแอดก็ชอบอยู่สองตัวนะคะก็คือแปดนะคะ แล้วก็รองหกนะคะตัวนี้นะคะเพื่อนๆนะคะลองเลือกนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะเน้นวัดดวงไปเลยนะคะสำหรับ เป็นปักแบบสามตัวนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะในงวดนี้นะคะชนที่แปดนะคะก็พิจารณาก่อนนำไปใช้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ